สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพททักทาย 16 นาฬิกาเศษๆค่ะ 6 กรกฎาคม 2564 ล้างสต็อกผ้าไหมมัดหมี่ลายน้ำไหลค่ะ ปกตินะคะ ขาย 1,800 บวกอาบน้ำยาตอนนี้เหลือ 1,700 อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั้งไทยเลยค่ะ เป็น2เบอร์นะคะให้เลือกเพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน และเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่ถูกที่สุดที่ไกด์แพทนำมา ลงในช่องเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้มีความหลากหลาย เพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มีหลายมูลค่า แต่อยากให้ใช้กันได้ แล้วก็สวมใส่กันได้เลย แล้วก็ราคาเบาๆ ผืนที่1นี้ สีจริงจะออกเป็นสีเลือดหมู แต่ว่าการถ่ายทำเจอแสงเยอะนะคะ จะไม่ใช่แบบนี้จะออกเป็น อันนี้มันจะออกส้มเวลาถ่ายทำแสงที่ร้านจะเยอะมากเลยค่ะ ลายก็บอกว่า สวยดีค่ะ นี่คือสีจริงค่ะ ลักษณะเป็นออกเลือดหมูนะคะ ตรงที่เป็นด้านที่เป็นสีนะคะ เพราะฉะนั้นเบอร์1นี้ เลือกเลยค่ะว่าชอบไหม1คูณ2เมตรค่ะ ชมลายกันนะคะ มีลายตะขอด้วย เสน่ห์ของลายน้ำไหลนะคะ1พื้น ไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำลาย เพราะฉะนั้นแล้วแต่สีสันและก็ความชอบส่วนตัวของทุกท่านว่าชอบแบบไหนน้องแพทจะอาบน้ำยาให้เย็บริมเนี่ย ผ้าไหมก็จะพลิ้วล็อกสีให้ เดี๋ยวเรามาชมเบอร์2กันต่อลายน้ำไหลเผื่อว่า อยากจะชมอีกผืนหนึ่ง ราคานี้เป็นล้างสต็อกไม่มีนะคะ นี่คือผืนที่2ลายน้ำไหล รวมๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือ1คูณ2เมตร ไม่เหมือนกันเลย พอดีถ่ายทำคลิป ภาพรวมของคลิปเบอร์2นี้ อยู่ดีถ่ายทำไม่ติดนะคะ ก็เลยมาถ่ายทำที่บ้านต่อให้เห็นผืนเต็มๆของเบอร์2ชมผืนเต็มๆของเบอร์2เลยค่ะ เผื่อว่าจะชอบนะคะ มีลาย ขอเจ้าฟ้าสีฟ้าผสมมาด้วย ไอ้ที่ดาวๆนี่ไม่ใช่นะคะ เอาวางไว้กันปลิวค่ะ ไม่ได้ทอเป็นรูปดาวนะคะ นี่ค่ะ ลายเต็มๆของลายน้ำไหลผืนที่2ค่ะ จะมีผสมสีธรรมชาติที่เป็นสีออก เหลืองอ่อนๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ ชมพูที่กะปิเนี่ยมันจะแทรกด้วยสีธรรมชาติ เราอยู่ที่ว่าคนทอก็จะนำมารวม กัน เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของลายผ้าไหมน้องแพทพูดได้คำเดียวว่า แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ทุกท่านชอบแบบไหน เพราะฉะนั้นเบอร์1เบอร์2เลือกนะคะ แล้วราคาพิเศษด้วย ก็คือล้างสต็อกค่ะ ไม่มีราคานี้ แม่ค้าบอกว่า มันไม่เคลื่อนไหว ดีกว่าเก็บไว้ให้คนที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ทั้งประเทศไทยได้ช้อปปิ้งเลยค่ะ เบอร์1เบอร์2ตัดสินใจติ๊กตอกติ๊กตอกอย่าชมนานค่ะ เดี๋ยวมีคนโทรมาก่อน ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ 1,700 บาท อาบน้ำยา ล็อกสี ผ้าไหมจะนุ่มพร้อมใส่เย็บริม ส่งถึงทั้งประเทศไทยนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้ 0812571709 0812571709 ไกด์แพทรอรับสายอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจในคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ